สวัสดีครับวันนี้ก็ใกล้สู่ในช่วงของ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับ ปีฉลูหรือปีวัวทองนะครับ ก็อยากจะให้ ข้อแนะนำในเรื่องของการเคล็ดลับในเรื่องของการสร้างความประสบความสำเร็จในชีวิตโดยเร็วโดยแรงและก็สำเร็จได้อย่างง่ายๆผมอยากจะบอกว่าความสำเร็จความโชคดีมีชัยของคนเราทุกคนนั้นเนี่ย มักจะ คิดอยู่เสมอว่า เราใช้แต่สมองซีกซ้าย สมองซีกซ้ายเนี่ย มันคืออะไรฮะคือสมองที่ต้องบอกว่าต้องทำงานหนัก ต้องมีเหตุต้องมีผล1บวก1ได้เป็น2 2บวก2ได้เป็น4แต่ผมอยากจะแนะนำให้ เพื่อนๆนะครับที่อยู่ใน กำลังก้าวเข้าสู่ในปีฉลูเนี่ย ปีวัวทองเนี่ยเป็นความคิดใหม่ เสริมใหม่ก็คือใช้สมองซีกขวาครับ สมองซีกขวาเนี่ยคือสมองจินตนาการสมองในเรื่องของความคิดอันกว้างไกล หรือสมองที่คิดในเรื่องของบวกบวก ไม่จำเป็นว่าจะต้องด้วยเหตุด้วยผลแต่ขอให้มันถึงเป้าหมายเป็นใช้ได้ เคล็ดลับที่ผ่านมาในปีที่แล้ว ผมได้แนะนำเคล็ดลับไม่ว่าจะเป็นบทคาถาที่ดีๆเคล็ดลับเสริมโชคเสริมรวย หรือแนวความคิดที่จะพลิกชีวิต เราเปลี่ยนได้ แล้วผมก็มีความเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่า ผมจะมาเล่าให้กับพวกเราฟังนั้นผมศึกษาและก็ทดลองทำและประสบความสำเร็จได้จริง ผมเลยอยากจะแนะนำเพื่อนๆได้ลองทำกันดูนะครับเพราะความสำเร็จของคนเรานั้น จะบอกว่าเก่งหรือสำเร็จแล้ว โดยตัวเราเองนั้นเพียงอย่างเดียวไม่ได้ถ้าวันนี้จะสำเร็จมาจากสิ่งที่ผมได้แนะนำแล้วเพื่อนๆหรือท่านผู้ชมนั้นได้นำไปปฏิบัติแล้วก็สำเร็จตามด้วยวิธีง่ายๆด้วยทางลัดด้วยเคล็ดลับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับ ในปี ฉลู นะครับหรือปีวัวซึ่งผมมองว่าเป็นปีวัวทองคำนั้นจะส่งผลให้กับท่านผู้ชมมีความสุขความสำเร็จเฮงๆเราจะ ก้าวเข้าไปสู่ ปีทองด้วยกันนะครับขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จ Happy New Year สวัสดีปีใหม่นะครับสวัสดีครับ